ชิงชนะเลิศว่าจะเป็นเรือของกุหลาบแดง หรือว่าเจ้าพ่อ
ออก มาแล้ว
โอ้ย ปิดกองเรือเก่งสนามบึงกาฬชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เทศบาลเมืองบึงกาฬ โดยการนำของท่านนายกธนาพงษ์ แสนสุภา ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ จุมพล วรรณฉัตรศิริ บอกว่าเรือคู่นี้ไม่ธรรมดา เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีของพี่น้อง สปป. ลาวด้วยกันทั้งสองลำ ดูสิว่าร่องน้ำแดง ร่องน้ำแดงเป็นเรือดังเรือดี แสงเจริญ แสงเจริญชัย กรุ๊ปไก่ทอง ไก่ทองทหารกล้าแขวงบริคำไซ ไล่ขยี้ ไล่ขยี้กับเรือดีในนามเจ้าพ่อคำแดง เจ้าพ่อคำแดง บ้านกล้วยอุดมเมืองปากสันสอง ร่องน้ำปากกระดุใส่เสื้อสีแดง เรือสีแดง กางเกงในไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ ขอดู ไม่รู้ ไม่เคยขอดู ดูสิว่าร่องน้ำน้ำเงิน ร่องน้ำน้ำเงิน เจ้าพ่อคำแดง เจ้าพ่อคำแดง จะแซงได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้ ดูลักษณะนี้บอกว่าสู้กันไว้ ต่างคนต่างงัด ต่างคนต่างฟัด ต่างคนต่างแลก พายบดพายเบียด พายเสียด พายสี พายบดพายบี้ พายขยี้กันมา พายขยี้กันมา เจ้าพ่อคำแดง เจ้าพ่อคำแดงจะหนี หนีออก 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 มาเจ้าพ่อคำแดง เจ้าพ่อคำแดงดูแล้วแสงเจริญชัย แสงเจริญชัย ไก่ทองเริ่มไล่ตี้ ไล่บี้ ไล่บี้ ตะครุบทันแล้วโว้ย
เอาละเว้ย เจ้าพ่อคำแดงจะแซงได้หรือบ่ได้ จะแซงได้บ่ได้ สีพายพรพระแก้วบวกสลามไซ โคตรวูด โคตรวิด ลูกน้ำมูล ไผว่าโคตรเถื่อนเบอร์เมืองว่า แสงเจริญไซ ไก่ทอง กองบัญชาการทหารแขวงบริคำไซ ไล่จี้หนีละเว้ย
เอาละเว้ย ไล่จี้ไล่หนีแสงเจริญไซ ไก่ทอง ไก่เอ๋ย ไก่ทองจะหนีได้ตลอดปลอดภัยหรือบ่ได้ ต้องมาถามใจเจ้าเอ๋ย เจ้าพ่อคำแดงจากบ้านกล้วย อยู่ร่องน้ำวังตอนนี้ ตกที่นั่งลำบากเล็กน้อยหาปานกลาง ส่วนว่าแสงเจริญไซ แสงเจริญไซ ตีหนี จะหนีได้หรือบ่ได้
ได้ไม่ได้ไม่รู้ เข้าสู่ระยะสุดท้าย 200 เมตร 200 เมตรสุดท้าย แสงเจริญชัย ไก่ทองเริ่มได้ท่าได้ที ก่อนไปพาย พายแรงแสงหนี พายแรงแสงหนี เจ้าพ่อคำแดงไม่ยอม ไม่ยอม ไม่ท้อ ไม่แท้ ต่างคนต่างฟัด ต่างคนต่างขุด ต่างคนต่างพาย บอกว่าตายเป็นตาย ตายเป็นตาย คำแดงจี้กันมา คำแดงจี้กันมา คำแดงดูสิว่าจะแซงคืนได้หรือไม่
ได้หรือไม่ 100 เมตรสุดท้าย หลวงพ่อเจ้าพ่อคำแดงเริ่มพายแรงจะแซงขึ้นมา จะแซงขึ้นมา คำแดงแซงขึ้นมา แสงเจริญชัย ไก่ทองหนีอยู่ หนีอยู่ ไก่ทองหนี ไก่ทองหนี คำแดงจี้ คำแดงจี้ ไก่ทองหนี ไก่ทองหนี
เจ้าพ่อคำแดงทนพิษบาดแผลไม่ไหว ไปตายที่โรงพยาบาล ปล่อยให้ทีมงานไก่ทองไหลเข้า
เส้นชัย
ครับ พี่น้องครับ แชมป์เรือ 55 ฝีพาย ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2568 เงินรางวัล 150,000 บาท พร้อมถ้วยพระราชทานได้แก่เรือ
เรือ